ชื่อสวนีชิงเล็กค่ะ ตอนนี้อายุ 63 แล้วก็เป็นข้าการบำนาญ ก่อนหน้านี้นะคะตั้งแต่เด็กเนี่ยเราเป็นภูมิแพ้เป็นโรคหอบ แล้วก็ หายใจไม่ค่อยสะดวก แล้วก็ทำอะไรก็จะเหนื่อยง่าย แล้วก็จะต้องเป็นมากถึงขนาดที่ว่าจะต้องพ่นยาทุก6 ชั่วโมง บางวันเนี่ยเราตื่นขึ้นมา เอ๊ะวันนี้หายใจไม่สะดวกก็ต้องไปพ่นยาที่โรงพยาบาลนะฮะทุก6 ชั่วโมง แล้วก็ หลังจากนั้น มันก็ยังไม่ดีขึ้น เราก็เลยซื้อเครื่องพ่นยามาไว้ที่บ้าน พอเป็นเราก็พ่นเอง และหลังจากที่ มีพี่คนหนึ่ง มาบอกว่า มีออยเนี่ยทานแล้วมันจะโรคภูมิแพ้โรคหอบมันจะดีขึ้น หรือ ถ้าทานไปนานๆมันจะหาย ก็ลองทดลองกินดูนะ แล้วก็ครั้งแรกเนี่ย พี่เขาแนะนำให้ทานเช้า2ก่อนนอน2อยู่ได้สักประมาณเดือนหนึ่งนะ แล้วอาการก็ดีขึ้น แล้วหลังจากนั้นก็ทานมาตลอด ก็ณวันนี้นี่ถามว่าสุขภาพเป็นไง ไม่ค่อยเหนื่อยนะ สามารถที่ว่าจะเข้าสวนรดน้ำต้นไม้ทำงานบ้านอะไรเองได้ แล้วไม่ได้ไปพ่นยาแล้ว สุขภาพดีขึ้นค่ะ ก็ไปตามที่หมอนัด แล้วก็ตอนนี้ยาหลวงก็ทานลดน้อยลง จากเคยหมอเคยให้ยาพ่นมา ยาพ่นให้มาที2 ตัว 3 ตัวนะ ตอนนี้ก็เหลือตัวหนึ่งแต่เราก็ติดตัวไว้ แต่มันก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้ ก็หมอก็บอกว่า ว่าสุขภาพดีขึ้น แล้วพอตั้งแต่ทานออยมากับฮาร์ทนะคะ รู้สึกว่า มันสุขภาพดีขึ้น คืออาการปวดเมื่อยก็หายไป ปวดเข่าปวดอะไรก็ไม่ค่อยไม่ปวดเลยค่ะ แล้วอาการจามอาการไอ ก็ไม่ค่อยมี ก็สรุปโดยภาพรวมนะว่าสุขภาพเราดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ คือชีวิตเราเปลี่ยนอ่ะ ก็ถ้าหากว่าใครที่เป็นภูมิแพ้เป็นหอบก็ น่าจะทดลองดูนะ เพราะว่า มันเป็นพวกธัญพืชทั้งนั้น มันไม่ได้เป็นมีสารเคมีเลยนะคะ